ครับกิจกรรมความเพียรวันที่สิบครั้งที่แปดตอนที่สอง บทที่แปดบทสวดธรรมจักรปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเก เอกังสมยังภควตาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคทเยทันตโคทภะภควาวัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทเวภิกขเวอันตาปัปปจิเตนะ นะเสวิตภายโยชายังกาเมสุกามะ สุขันลิกานุโยโค หีโน คัมโพโมโพทุชานิโกอานาริโยอานันทสันหิโต โยจายังตันตา กิลามะทานุโยโค ทุกโขอนาริโยอานันทสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภ อันเตอนุ ปะคัมมะฉันติมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิยา ชายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี นีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโย อาตอิอิโคมะโข เสยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาสัมมาสติสัมมา สมาธิอายังโขสาภิกขเวมัญจิมาปฏิปทาตถาคเตเนอภิสัพพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวันตันตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิติทุกขาชราปิทุกขามรณยันปิทุกขาโสกภริเวเทวทุกขโทนะ มานันสุปายสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัพพโย โยโคทุโขปิเยหิเปยโยโคทุโขยัมปิจัง นาลภติสปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโย อิริยสัจจังยายังตัณหาโปโน ภะวิกานันทิลาคสหะ อัตตาตันตระนันพินันทินีเสยทิทางกัมมาตัน หาภวะตัณหาภิวาวะตัณหาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขานิโรโต อริยสัจจังโยสัตตาเยวาตัณหายะ อาเสสาวิลาคณิโรโทจาโคปนินิสโข มุตติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธา อามินีปทาปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโย หัตถทิโกมัคโขเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสสุเตสุธัมเมสุอกุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขสุริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวบุเพ อานานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิทังโข ปานิทังทุกขอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวบุเพ อานานุสุติสุธัมเมจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตันติพันติเมภิกขเวบุเพ อานานุสุเเตสุธัมมสุจังกุอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขาสมุทโย อริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเวบุพเพ อานานุสุเสสุธัมเมสุจักขุอุทาปฏิญาณังอุทิปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุปปาติอิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสันติกาตัน ตัมพันติเมภิกขเว บุพเพอนานุสุเตมธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโท อริยสัจจังสันติกาตันติเมภิกขเวบุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวธัมพันติเมภิกขเวบุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิยากีวันจาเมภิกขเวอิเมสุจสุสุ อิริยสัตเตสุเอวันติปริทันวันตทักทวาทัสสากาลังยัตถาภูตังญาณาทัสสนังนาสุวิสุทังอโหสิเนวตวาหะเพขเวสหเวเกโลเกตม งเกสเพมะเกสมนัมเปมินิยาปชปตาวา นานุสายาอนุตตาลังสัมมาโพธิติอภิสัมพุทโธปจายาสิยโตจะโหเมภิกเวอิเมสุจตุสุเสยสัจเจสุเอวันติปริวัฏจังทวสวากาลัง ยาทัตุนังญาณทัสนังสุวิสุทังอโหสิยาถาถังภิกขเว ทัสสเทเวทเทสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสหสมธรรมนิยาปชาตสัสสะวามอนุสยาอนุตตรังสัมมาพุทโธทิง อภิสัมโพธิปัจจยสิงญาณจาปันนะเมทัสสนังอุตปาทิ อกุปมาเมวิมุตติอายันมันติมาชาตินันติธานิบุ นะปัตโบ ติอิทาวะอิทามโวจะภะคะวาอาตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอาภินันตุ อิมันมิจะปนะเวยะ เวยากะลานาสีมายะมะเน อายันมะโต โกรันทัญญาวิลคังวีตมะลาทัมมาจักขุงอุทาปฏิยากิจิสุสมุทยามะธัมมังสพันตังนิโรธธัมมันติภวันติเตชะภควตาธัมมจักเกกุมภา กุมมาเทวาตถานาสุสาเวสุเอตัมภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนวิดา มิขเทเยอนุตตรังธรรมจักกังภวันติตัง อัมปติวันติยังสมาทเทวาวรัมมเอวาเอวานามเลนะวามัมมุนาวะ วาเกนะจีวาโลกันวิทุงกุมภนังเทวนังสัทธาสัตวาจตุมหาราชิกาเทวาสตามุนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสัตวา ตาวาติสาเทวาตตามนุสาเวสุงตวาติสานังเทวนังสัตตตวายามาเทวาสัตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตตวาตุติตาเทวาสัทธันมานุสาเวสุง สุติตานังเวทนังสัตตตวานิมมานาลาติเทวาสัทธมนุสาเส มนุสสาเวสุงนิมามานาตตินังเทวนังสัตตตวา ปารานิมิตาวาสาวัสติเทวาสัทธมนุสา เวสุงปารานิมิมิตตตวาสติเทวาสัตตตวาพรัมมกายิกาเกวะ ทัต มนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียาอิติปัตตเนวิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอภิ ปฏิอปันติยังสมาเนยาปมัญญเนนะวา เทนะ วามะเลวาพรหมุนาวาเกนะจิโรกันมัสมิอิติหะเตนะ คะเนนะเตนะมุนัตุเตนะยวะพระมะโคกาลโตอัมพุสัญชันจิ อายัญจะทัสสะสันติโลกยาอังกัมปีสัมปา ธัมมกัมปีสัมปเวทิอัปปมาโยจโลอา ทวีโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอธิกัมเมวะเทวนังเทวนุวาภาวังอัทโขภควาอุทโนอาอุทาเนสีอัญญาสิวะตะโกโกทัญโยอัญญาสิตวาโกทัญโยติอิติอิหังอายันสมาโตโกทัญญะ อายาโกทัญโยเตวนาหังอาโหสิเตง